รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
IDOL CLUB วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งธุรกิจแปลกและทันสมัยกับความคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่างอย่างมีสไตล์โดยอาหารอีสานที่ใช้ไม้บอกเล่าเรื่องราวอย่างลงตัว สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาเพิ่มพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกันหากคุณเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่อยากจะขอให้ลุกขึ้นสู้อย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้จะขอพาคุณผู้ชมเดินทางมาใจกลางเมืองย่านปทุมวันครับเพราะว่าเรามีนัดกับไอดอลคนเก่งของเราในเวลาหัวค่ำนะครับที่จะมาพูดคุยบอกเราเรื่องราวและแรงบันดาลใจดีๆครับหากคุณเป็นคนที่มีความคลั่งไคล้ในอาหารอีสานนะครับต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะว่าเรามีนัดกับร้านลาบของปราชญ์อีสานครับผมที่จะมาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวและนำเสนอวิธีการกินอาหารอีสานในรูปแบบใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับส่วนเรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนนั้นเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วคุณผู้ชมครับผมไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมมีนัดสัมภาษณ์อย่าง Exclusive มากๆเลยครับที่หอศิลป์บ้านจิมทอมสันนะครับเรามีนัดกับไอดอลคนเก่งของเรานะครับผมซึ่งอดีตของเขานะครับเคยทำงานอยู่ในวงการการศึกษามาก่อนแต่ก็หันหน้าเข้าสู่วงการอาหารกับร้านอาหารอีสานที่สร้างเรื่องราวและรูปแบบที่แตกต่างนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณอาทิตย์มูลสารครับ หรือคุณฝ้ายเจ้าของร้านลาบเสียบครับผมคุณฝ้ายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าคุณฝ้ายครับขอสอบถามที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมครับว่าร้านของคุณเนี่ยเป็นยังไงมาไงครับ
เริ่มต้นจากที่ว่า ผมเนี่ยชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ครับ
ชอบทำอาหารอยู่แล้วส่วนหนึ่งอาหารอีสานเนาะคนอีสานเวลาเพื่อนมากินมาดื่มมาปาร์ตี้เนี่ยเราก็จะเราก็จะทำอาหารแล้วก็ทอดทดลองด้วยแปลกๆใหม่ๆเอาอาหารอีสานไปทดลองกับอาหารจีนอาหารฝรั่งก็ว่านไปทีนี้
อืมครับผม
มันก็ประจวบเหมาะว่ามีผมเนี่ยได้เคยเปิดร้านหนังสือ
ครับ
เปิดร้านหนังสือแล้วก็จะจำหน่ายพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยครับผมก็แล้วก็
ครับ
อยากทำกับแกล้มขายในร้าน ช่วงนั้นก็พวกหมาล่าอะไรกำลังดังฮิตมากอะไรเงี้ยเมื่อสามสี่ปีที่แล้วนะเริ่มดังในไทยผมรู้สึกว่าอ้าว
ครับ
มันรสชาติมันไม่ค่อยเข้าปากเราเท่าไหร่เพราะว่ามันลิ้นชามันเผ็ดเกินไปอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมเราไม่ทำอะไรที่มันมาจากเครื่องเทศไทยๆบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดลองเอาเครื่องเทศลาบมากับเนื้อวัวเนื้อหมูอย่างเงี้ยแล้วก็มาย่างดูครับปรากฏมันเริ่มลงตัวแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆครับหลังจากนั้น
ครับ อืมครับแล้วก่อนที่จะมาทำร้านลาบเสียบเนี่ยคุณฝ้ายทำงานอะไรมาก่อนครับ
เคยทำงานในมหาลัยมาก่อนอ่าแล้วก็แล้วก็มามาทำงานเป็น
อ่าครับผม
curator เกี่ยวกับหมอลำ
ครับ
อ่าก็ช่วยที่นี่นะครับหอศิลป์บ้านจิมทอมสันนี่แหละ
ครับ
ก็เกี่ยวทำงานเกี่ยวหมอลำแล้วก็ทำอีสานมาก่อน
ครับ
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็พอโควิดแล้วก็ไม่ได้ทำแล้วก็เลยมาทุ่มกับลาบเสียบอย่างเต็มตัวครับ
อืมครับผมแล้วแล้วอ่าหลังจากที่ไม่ได้ทำในส่วนของ creator ครับผมแล้วทำไม
อ่า curator ใช่ครับ
ครับแล้วถึงตัดสินใจว่าเอ้งั้นเราเปลี่ยนดีกว่าเรามาทำลาบเสียบเต็มตัวเลยครับ
คือตอนนั้นอ่ะลาบก่อนหน้าโควิดอ่ะลาบเสียบก็เริ่มเป็นที่รู้จักพอสมควรแล้วแต่ในหมู่เพื่อนในหมู่แบบคนในวงการศิลปะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าคุยคุยกับแฟนว่าลองทุ่มเทกับลาบเสียบดูไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดเราไปทำงานประจำ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีคนอื่นแบบมาทำเหมือนเราแล้วเขาดังกว่าหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกเสียใจทั้งชีวิตเลยนะ
อืม
คิดแบบนั้นคิดแบบศิลปคิดแบบศิลปินนะ <laughs> ก็เลย
คิดอย่างนั้นเลยใช่ไหม อ่าคิดศิลปินเลยฮะ
ก็เลยว่าเอ้า
วาดขึ้นมาก่อนดีกว่าประมาณนั้น
ก็ ก็เลยทุ่มเลยก็เลยลองแบบทำกับลาบเสียบอย่างจริงจังเลยครับ
ครับ อืมครับผมก็คือเริ่มรับเสร็จจริงจังเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าแล้ว เรื่องของสถานที่ขายบ้างแล้วครับเอาตอนแรกเนี่ยขายมีร้านหรือยังครับหรือว่ายังไม่มีครับ
แรกแรกแรกครั้งแรกๆเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วเนี่ยออกงานอย่างเดียวครับ
สุดเลย ครับ
ออกงานอย่างเดียวแล้วก็พอโควิดเนี่ยก็มาเป็นร้านซุ้มข้างทางเล็กๆอยู่แถวนนทบุรีแถวบ้านครับผมครับก็เลยร้านก็เปิดที่นั่นมาสองปีกว่าๆครับ
ครับครับ
ก็ผลตอบรับก็เริ่มดีขึ้นครับผมก็เลย
อืม
ตอนแรกว่าจะว่าจะแบ่งเป็นสองสาขา อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่เดิมอีกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่าเราไม่มีพนักงานพอ
ครับ
เราก็เลยย้ายมาอยู่ตรงมาอยู่ตรงนี้ตรงดาดฟ้าของหอศิลป์บ้านจิมทอมสันเลยครับ
อื มครับผม
ครับผม
แล้วพอย้ายมาอยู่ที่หอศิลป์บ้านจิมทอมสันเนี่ยนะครับสถานที่เนี่ยมันอยู่บนดาดฟ้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วแล้วรู้สึกยังไงครับตรงรู้สึกว่าสถานที่มันไม่อำนวยหรือเปล่าในความรู้สึกหรือว่ายังไง
ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าบรรยากาศมันดีขึ้นเพราะเพราะว่าที่เดิมอ่ะอยู่ข้างทางแล้วเนี่ยมันไม่มีที่หลบฝนห้องน้ำก็ไม่มี
ครับ ครับ
เสียงรถผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวก็มียุงมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็พอมาอยู่ตรงนี้มันบรรยากาศมันก็ดีขึ้นเพราะว่ามันอยู่ดาดฟ้าคนรู้สึกว่าขึ้นมาแล้วก็โล่งโปร่งสบายบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าลมพัดเอื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
โอเคฮะแล้วในช่วงแรกๆที่มีการขายเนี่ยครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เงียบๆครับแรกๆเพราะว่าส่วนมากก็มีแต่เพื่อนที่แวะเวียนไปคนที่แถวนนทบุรีแรกๆเขายังไม่รู้
ครับ
ทีนี้พอรู้แล้วก็เริ่มมีลูกค้าประจำเริ่มแบบเริ่มมีคนติดติดติดมาเรื่อยๆก็เริ่มมีเพจนั้นเพจนี้ไปทำคอนเทนต์ไปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยครับผมคนก็เริ่มที่รู้จักมากขึ้นเพราะว่าลาบเสียบมันมันเหมือนแปลกใหม่อะไรเงี้ยครับผม
ครับ ครับ ก็คือมันดูแปลกใหม่ใช่ไหม
ใช่ดูแปลกใหม่แล้วก็ดูมีความเป็นไทยๆเป็นอีสานอะไรเงี้ยครับผม
อืมโอเคแล้วแล้วไปเรียนหาสูตรมาจากไหนอะไรยังไงครับคุณฝ้าย
ไม่ได้หาสูตรคือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเพราะคนอีสานเนาะทำลาบก้อยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไงเออเราเราก็แค่
อ๋อ อ่า โอเค
เปลี่ยนโครงสร้างอาหารจากที่อยู่บนจานมาเสียบไม้
อ่าครับผม
พวกกลิ่นและรสชาติก็ กลิ่นอโรมาก็คือข้าวคั่วพริกป่นใบมะกรูดใส่ลงไปให้ครบถ้วนที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อืมครับผมแล้ว feedback ของลูกค้านะครับตอนแรกๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือทุกคนว่าเฮ้ยแปลกดีว่ะน่าจะแบบมีคนนั้นคนนี้มาช่วยโปรโมทนะอะไรเงี้ยเออทีนี้เขาก็มันก็เป็นปากต่อปากพอปากต่อปากก็มาถึง
ครับ
พวกเพจคอนเทนต์วิดีโอทาง YouTube อะไรเงี้ยเขาก็เริ่มมาค่อยๆถ่ายถ่ายถ่ายมาเรื่อยๆแล้วตอนนั้นอ่ะคนเริ่มแบบอยากกลับไปลองมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
คือข้อดีของลาบเสียบคือเราเราเก็บลูกค้าได้เกือบทั้งหมดคือหมายว่าทุกคนกลับมาซ้ำอย่างเงี้ยครับผม
ครับครับ
ครับผมก็ถือว่า ถือว่าค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆครับเรื่องเรื่องผลตอบรับของลูกค้าค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็ถือว่าที่มาอยู่ดาดฟ้าที่อาคารหอศิลป์บ้านเชียงสันนี่ก็ถือว่าดีขึ้นมากเลยครับผม
อืมครับผมโอเคแล้วนี้เราเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับโดยปกติแล้ว
ร้านหยุดจันทร์อังคารนะครับผมแล้วหยุดจันทร์อังคารแล้วก็เปิดห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มครับผม
ครับหยุดจันทร์อังคาร ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อืม
คือมันเป็นร้านแบบกึ่งกับแก้มกึ่งกินดื่มครับผม
อ่าก็มีดื่มด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีเครื่องดื่มด้วยแต่ก็เป็นแบบแนวครอบครัวนะครับไม่ใช่แนวแบบเมาไม้อะไรขนาดนั้นคือก็มีแบบพาพ่อแม่ลูกมาอย่างเงี้ยมีมาบ่อยเพราะว่า
อ๋อ ครับ เนี่ย
มันมีเมนูที่เด็กก็ทานได้คือไม่เผ็ดอะไรเงี้ยครับแล้วก็แจ้งเราได้แล้วเด็กก็ชอบอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เด็กชอบภรรยาชอบพ่อบ้านก็ happy ที่จะมาบ่อยๆได้
อ๋อแล้วตอนที่ย้ายสายงานมาแรกๆนะครับที่มาทำงานกันตัดสินใจมาทำลาบเสียบแบบเต็มตัวเลยเนี่ยนะครับผมตอนนั้นอ่ารายได้ในช่วงแรกๆดีไหมครับ
ดูไม่ดีเลยครับ
ไม่ดีเลย
ไม่ไม่ดีเลยไม่ดีต้องแต่แต่แต่รู้ว่ามันมันเห็นแบบ อ่ายังไงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะครับคือ
ยังไงบ้างครับ
คือหมายความว่าทิศทางมันดีแน่นอนแต่ตอนนี้ตอนแรกๆยอดขายมันยังไม่ดี
ครับ
ก็อดทนหน่อย สามสี่ เดือนแรกอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
คือคือผมเห็นแบบหลายร้านที่แบบมีไอเดียดีเปิดได้แบบเดือนสองเดือนก็ก็เลิกแล้วอะ
ครับ
คือคือผมเนี่ยหวังว่าลาบเสียบมันคือความยั่งยืนเราไม่ได้ทำกำไรภายในปีสองปีเราแบบเป็นเราสร้างให้มันเป็นแบรนด์ไปเลยแล้วก็
ครับ
ค่อยๆขยายขยายไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรเงี้ยเลยครับ
อืมครับงั้นในมุมมองของคุณฝ้ายนะครับสำหรับการเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะครับอย่างที่หนึ่งเลยครับเช้าช่วงเริ่มต้นนะ
ครับ
คือในเรื่องของการที่สร้างความรับรู้หรือสร้างกระแสเงินสดหรือ cash flow ครับหรือสองก็คือการที่ว่าทำมันก็ได้ให้ได้กำไรเยอะที่สุดก่อนเนี่ยคิดว่าคนเป็นแบบไหนมากกว่ากันครับในช่วงแรกๆนะให้คนรับรู้ก่อนไหมครับหรือยังไง
ผมให้คนรับรู้ก่อนแล้วก็เออเขาให้ให้ให้เงินมันพอหมุนไปได้ก่อนครับ
ครับ
คือคือผมคิดว่าถ้าเกิดไปตั้งเป้าว่าจะจะเอา
เปิดมาปุ๊บกะกำไรเยอะๆเลย
กำไรผมว่าผมว่าอันนั้นไม่ไม่ยั่งยืนแน่นอนใช่คือเราต้องไปซีเรียสผมถ้าผมผมมีซีเรียสเรื่องอ่า
ครับ
brand loyalty คือหาลูกค้าประจำให้ได้ก่อน
ครับ
ใช่ตอนแรกมันจะทรมานหน่อยหรอกมันขายไม่ดีเท่าไหร่แต่แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเราซื้อใจลูกค้าได้เขากลับมาซ้ำเลยแล้วเขาบอกต่อเรื่อยอ่ะ มันจะเป็นเหมือนร่างแหคนค่อยๆมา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 เรื่อยๆแล้วก็
ครับ
แบรนด์เราจะค่อยๆแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับผมคือแต่บางคนอาจจะทำแบบนั้นก็ได้แบบที่บอกว่าขายแล้วตุ้มตั้มแล้วได้รวยในปีสองปีอ่ะแต่แต่แต่ไม่ใช่ทางผมผมไม่ถนัดสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาสายธุรกิจมาก่อนผมค่อยมามาเปลี่ยน
อืม อ๋อ
mindset เป็นคนทำค้าขายก็เมื่อทำลาบเสียบนี่เอง
อืม
เราเราต้องเก็บเงินสดไม่ใช่ว่าขายแล้วเอามากินมาอยู่จนหมดจนจนไม่มีกระแสเงินสดหมุนในร้านอะไรเงี้ยผมมาเรียนรู้หลังๆนะฮะ
อ๋อนี่คือเรียนรู้หลังๆใช่ไหม
ใช่ต้นทุนกำไรอ่าเวลาคุณขายอาหารกำไรต้องกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงแบบนี้แบบทำบัญชีจริงจังอ่ะก็มาทำตอนทำลาบเสียบนี่แหละครับ
อืมครับผมก็คือแรกๆเนี่ยคิดว่าเอ่อยังไม่ต้องคาดหวังว่าผมจะต้องรวยตึ้มตึ้มตึ้มขึ้นไปเลยใช่ไหมครับยังไม่
ไม่ไม่ครับคือผมว่า step แรกก็คือให้คนรู้จักเราก่อนให้คนรับรู้เราก่อนรับรู้ในด้านดีของเราว่า
ครับ เรามีตัวตน
เรามีเรามีตัวตนเรามีตัวตนไม่เหมือนคนอื่นเออแล้วก็ตัวตนของเราเนี่ยต้องไปส่งเสริมตัวตนลูกค้าด้วย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้สำคัญนะครับคือตัวผมคิดว่าตัวตนของของแบรนด์เราต้องส่งเสริมตัวตนลูกค้าด้วย
ครับ
หมายความว่าคนเข้ามากินลาบเสร็จแล้วเขารู้สึกว่าเขาเท่เขาคูล
ครับ
เขาก็จะมาอีกคนก็อยากมาอีก
แล้วทำยังไงเขารู้สึกว่าเขาเท่กินข้าวเสียละ
คือแบบเฮ้ยแปลกใหม่นะ หน้าตาอาหารดีนะเจ้าของร้านให้ไอเดียที่แบบให้ไอเดียในการกินกับเขาที่แปลกใหม่อะไรเงี้ยครับคือคือเหมือนเหมือนเสื้อผ้าบางแบรนด์อะใส่แล้วรู้สึกเท่อะ
ครับ ครับ อ่า
เออบางแบรนด์ใส่แล้วรู้สึกเป็นคนแก่
ครับ
บางแบรนด์ใส่แล้วรู้สึกเด็กลงอะไรเงี้ยคือแบบผมว่าอ่าแบรนด์
ครับผม
แบรนด์เหล่านี้มันควรไปส่งเสริมตัวตนของลูกค้า
ลูกค้า
ผมรวมถึงอาหารด้วย
อ่าแล้วอย่างนี้เนี่ยตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างครับของร้านลาบเสียบเนี่ย
ตอนนี้มีเฉพาะแบบ ปิ้งย่างเสียบไม้ครับมีมีประมาณสิบห้าเมนู
ครับ อืมครับ
สิบห้าถึงสิบหกเมนูประมาณ
<laughs> ประมาณนั้น
ครับผมครับผมแต่มันจะมีเมนูสองฝั่งฝั่งที่เป็นเครื่องเทศลาบ
ครับ
กับฝั่งที่เป็นซอสผมเรียกว่าซอสสายแนนแต่ผมตั้งชื่อมาจากภาษาอีสานเนี่ยภาษาดั้งเดิม
ครับ อืม
สายแนนหมายถึงโชคชะตาประมาณเนี้ย
อ่า
คือ ซอสตัวนี้มันจะเริ่มต้นมาจากที่ว่ามันมีหลายคนก็อยากกินผักย่างกินพวกหมูสามชั้น
ครับ ครับ
หรือปีกกลางไก่อะไรพวกนี้สิ่งเหล่านี้มันไม่เข้ากับเครื่องเทศลาบ
ครับ
เราก็ต้องรู้พื้นฐานอาหารเนื้อสัตว์หรือของที่วัตถุแต่ละประเภทว่าบางอย่างมันเข้ากับลาบบางอย่างไม่เข้ากับลาบ
ครับ
ตระกูลผักย่างเห็ดย่างสามหมูสามชั้นเนี่ยมันไม่เข้ากับเครื่องเทศลาบ
ครับ
เราก็เลยแก้โจทย์ว่าเอ้ยงั้นลองเอาเครื่องเทศแบบไทยข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พวกพริกเผาเนี่ยมาเคี่ยวดูให้เป็นซอสอีกแบบนึง
ครับ
ได้ character แบบเปรี้ยวหวานแบบภาคกลางหน่อยอะไรเงี้ย
อืมครับ
ก็ประมาณนั้นครับผม
ก็คือเมนูตอนนี้มีประมาณสิบห้าถึงสิบหกเมนูใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคมีหมู
มีเนื้อวัวมีหมู มีไก่มีเป็ดแล้วก็ตระกูลผักย่างเห็ดย่างครับ
ครับ อืมโอเคครับอ่ะแม่คุณฝ้ายครับพูดกันมาขนาดไหนแล้วผมเริ่มจะเห็นแล้วสิครับว่าลาบเสียบของฝ้ายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม
โอเคครับ
ครับ
ว้าวว้าวว้าวอยู่ตรงหน้าผมแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูลาบเสียบนะครับผมแม่คุณฝ้ายครับเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ย
ครับผมอันนี้แค่แค่ครึ่งหนึ่งนะครับของเมนู
ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับผม
อันนี้แค่ครึ่งหนึ่งใช่โอเคงั้นเดี๋ยวคุณฝ้ายช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างเอาตัวเมนูเริ่มต้นเลยครับ
เมนูเริ่มต้นแรกที่ทำลาบเสียบไปก็คือเป็นเมนูเนื้อวัวครับผมอันนี้ครับผม
อ่าอันนี้นะครับ
ใช่ครับเราใช้เนื้อส่วนขั้วตับครับผม
ครับ
แต่แต่ก็เป็นวัวไทยนะครับวัวแบบบ้านๆไม่ไม่ไม่ได้พิเศษอะไรมากแต่เราอยากเอาวัตถุดิบที่บ้านๆง่ายๆมาชูให้มันพิเศษขึ้นครับผม
ครับ อืมทำยังไงครับเนี่ย
ก็แล้วก็ไปหมักก่อนครับหมักแล้วก็ค่อยๆมาเสียบแล้วมาย่างแล้วค่อยมาโรยเครื่องเทศความเป็นลาบครับผม
อืมอ่าโอเคนะครับอันนี้คือเนื้อหมดเลยใช่ไหมครับ
ก่อนก่อนเสิร์ฟครับผม อันนี้เนื้อวัวส่วนขั้วตับอันนี้เป็นเนื้อส่วนน่องครับถัดมา
ตรงไหนนะครับตรงไหนนะ
อันนี้ครับเป็นเนื้อส่วนน่องครับผม
อ่าแล้วเนื้อส่วนน่องเนี่ยต่างกันยังไงครับ
ส่วนน่องมันจะมันน้อย
ครับ
น้อยกว่าแต่ก็จะได้รสชาติแบบลาบแบบดั้งเดิมเพราะว่าคนอีสานน่ะส่วนมากเขาจะชอบทานอ่า
ครับ
ส่วนน่องนะครับมาทำเป็นลาบมากกว่าครับผม
อืมครับผม
ครับผม แล้วถัดมาก็เป็นคอหมูครับ
อ่ะ ตรงนี้คอหมูใช่ไหมครับ
นั่นนี่นะครับตัวนี้ครับคอหมู
อ่าให้คุณผู้ชมดูก่อน
ครับผม
นี่นะครับดูนะครับคอหมูนะครับตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับผมเป็นเมนูขึ้นชื่อของฝั่งหมูครับ
โอเคครับผม
ครับผม
แล้วตัวต่อมาเลยครับ
เป็นหมูสามชั้นครับผม
อันนี้หมูสามชั้นนะครับเอาคุณผู้ชมดูนะครับ
ใช่ครับ หมูสามชั้นนี่จะไม่ไม่ใช่เครื่องเทศลาบครับมันจะเป็นซอสกึ่งต้มยำกึ่งพริกเผาครับเราเรียกซอสชนิดนี้ว่าซอสสายแนน
อืม ซอฟสายแนนคือคืออะไรครับเนี่ย
ครับผม สายแนนเป็นภาษาอีสานดั้งเดิมหมายถึงแบบโชคชะตาบุพเพสันนิวาสอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อ่าโอเคประมาณนั้นใช่ไหมครับโอเคฮะอันนี้ครับหน้าตาแปลกๆนี่คืออะไรครับเนี่ย
ครับผม อ่าอันนี้คืออยู่ในฝั่งเซ็กซี่เมนูคือเมนูเมนูแปลกๆพิเศษอะไรเงี้ย
เซ็กซี่เมนู อ่าครับ
อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานย่างชีสครับผมไส้กรอกอีสานแต่ใส่ชีสแบบต่างประเทศ
อื
<laughs> ครับผม
มครับผมโอเคครับเมนูต่อมาแล้วครับอันนี้แหละครับ
อันนี้เป็นเห็ดออรินจิย่างครับผม
อ่านี่ครับเป็น origi นะครับผม โอเคฮะ ก็คือเหมือนกันใช่ไหมครับรูปแบบของการทำ
ใช่ครับผมก็จะอันนี้เป็นฝั่งซอสสายแนนกันหมดเลยครับก็คือไม่ไม่ไม่ใช่เครื่องเทศลาบครับผม
อ๋อนี่คือจะเป็นสายแนนหมดเลยใช่ไหม ครับ
ลาบจะอยู่ฝั่งนี้ครับ
โอเค นะครับผมต่อมาอันนี้เป็นผักอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวครับกระเจี๊ยบย่างครับผม
กระเจี๊ยบ โอเครสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติก็หวานหวานมันๆครับคือคือข้อดีของกระเจี๊ยบย่างเนี่ยมันจะไม่มีเมือกมันจะไม่เลี่ยนแต่ถ้าไปลวกหรือไปต้มเนี่ยมันจะเป็นเมือกเมือกมันจะไม่น่ากินแต่ย่างมันจะแห้งๆอร่อยกว่าครับ
ครับ ครับ อืม ครับผม
ครับผม
โอเคฮะและอันนี้ครับ
อันนี้เป็นเป็นมะเขือม่วงลิงครับ
มะเขือม่วงลิงนะครับ
ก็คือเป็นมะเขือม่วงลูกเล็กครับผม
ครับ
ครับผมก็จะหวานหวานครับผม
อืมโอเคนะครับผมก็เมนูคร่าวๆก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเมนูไหนที่ขายดีที่สุดนะครับ
เนื้อน่องแล้วก็คอหมูครับผมแล้วก็ไส้กรอกอีสานย่างชีสครับผม
อืม โอเคก็เกือบหมดแล้ว
ใช่ครับก็ก็อันดับหนึ่งก็เนื้อวัวแหละครับผม
ครับผมโอเคฮะแล้วในส่วนของน้ำจิ้มบ้างนะครับเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ครับผม อันนี้เป็นน้ำจิ้มปลาร้าครับ
น้ำจิ้มปลาร้านะครับผมมีปลาร้าด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
จะกินปลาร้าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับกลางๆครับผม
อ่า อันนี้ปลาร้าสุกหรือเปล่าครับเนี่ย
สุกแล้วครับผมใช่ครับ
โอเคครับผม
ครับผม
แล้วต่อมานี่แหละครับ
อันนี้เป็นมะขามครับน้ำจิ้มมะขามเปียกครับผม
น้ำจิ้มมะขามเปียกนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าให้คุณผู้ชมดูครับนี่คือน้ำจิ้มมะขามเปียกนะครับ
ใช่ครับผม
รสชาติเป็นยังไงครับเนี่ย
ก็เปรี้ยวหวานครับมะขามตามสูตรแต่ของเราจะมีเครื่องเทศเพิ่มมาเป็นข้าวคั่วเป็นกลิ่นแบบเครื่องเทศแบบไทยๆ
อื
ครับผม
มครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มชิมก่อนเลยแล้วกันนะครับผม
ได้ครับผมได้ครับผม
เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากตัวของเนื้อ นะเพราะผมเนี่ยเป็นสายเนื้อ
โอ้ได้เลยครับผมผมเหมือนกันเลย
โอเคนะ <laughs> แล้วจิ้มกับอันไหนดีฮะ
กินโดยไม่จิ้มก่อนก็ได้ครับให้ลองเลยครับ
อ่ะผมจะลองแบบไม่ต้องจิ้มก่อนนะครับ
ครับผม
ดูนะฮะ รสชาติรู้สึกถึงลาบจริงๆเลยครับผมนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
นะเป็นก็เรียกว่าเป็นลาบเสียบนะครับผมนะงั้นอีกคำหนึ่ง
ครับผม
คราวนี้ผมจะจิ้มน้ำจิ้ม
ได้ครับผม
อ่าโอเคนะครับ
ลองจิ้มปลาร้าดูก็ได้ครับผม
อ่าจิ้มปลาร้าดูนะครับ นี่เลยนะครับจิ้มปลาร้าดูนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อืม รสชาตินี่ก็ดีไปอีกแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมผมว่ากินมันจะมีความเค็มๆหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแบบสไตล์ปลาร้าแหละครับผม
สไตล์ปลาร้าเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
อ่าแล้วถ้าเป็นจิ้มแจ่วอะครับ
อ่าลองดูครับเป็นติดเปรี้ยวหวานนิดนึงลองดูครับลองดู
อ่าเดี๋ยวไปจะลองจิ้มแจ่วดูนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับอ่า คลุกไปเลยนะครับเอ๊ดูนะครับ อืม สำหรับส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่า น้ำจิ้มแจ่วในกีฬาจะมีความเปรี้ยวๆ
ใช่ครับผม
นะครับผมมีความเปรี้ยวๆนะครับผมเนี่ย ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมานั่งอยู่กับผมตรงนี้จริง ๆ เลยนะครับผมนะกินเข้าไปปุ๊บนะครับโอ้โหมีทั้งบรรยากาศนะครับ ตรงนี้นะฮะบรรยากาศเรียกว่าสบายมากๆเลยครับอันนี้อากาศถ่ายเทมากๆเลยนะครับผมนะดูนะครับโดยรอบเลยนะครับ รวมถึงครับ ยังมีอาหารที่อร่อยมากๆเลยครับ คุณฝ้ายครับผม
ครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผม
อ่ะ ชิมส่วนของเนื้อไปแล้วต่อไปผมจะลองหมูดูบ้าง
ได้ครับผมได้ครับผม
นะครับเอาส่วนของคอหมูก่อนนะฮะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเค
ครับผม
ได้นะครับผมคอหมูนะครับอาชิม ผมขออนุญาตจิ้ม นี่ครับผม อ่าคุณผู้ชมดูนะครับ แหม่ เต็มปากเต็มคำมากเลยครับคุณผู้ชมครับ รสชาติเนี่ยครับกินไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นลาบมากๆเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย น้ำจิ้มของคุณนะครับของคุณฝ้ายเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับผมนะมีความเข้มๆนะเหมือนอยู่ที่ปลายลิ้นเลยนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้หมูคอส่วนของคอหมูเนี่ยนี่หมักพิเศษด้วยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเขาต้องหมักมาก่อนใช่ครับใช่ครับ
อืมนะครับไม่น่าเลยครับกัดไปนิ่มเลยนะครับคุณฝ้ายครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่คุณฝ้ายบอกว่าเป็นอีกหนึ่งในที่ ใส่เซ็กซี่ใช่ไหม
เซ็กซี่เมนู
อ่าเซ็กซี่เมนู
ใช่ครับผม
นะครับกินแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยผมจะได้ทำใจก่อน
เซ็กซี่แน่นอนครับ <laughs> จริงๆแล้วมันก็คือเมนูแปลกๆตามฤดูกาลแหละครับ
โอเคครับผม
แต่แต่ผมคุยกับพี่คนหนึ่งว่าเขาชอบใช้คำว่าเมนูพวกนี้เวลาคุณไปเจอได้มันเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยในตลาดนะคุณก็มาทำเป็นเมนูลาบเสียบสีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยหยิบคำนั้นอะมา
อืมครับ อ่า อ่าเดี๋ยวจะลองดูเลยนะครับนี่จิ้ม
นี่ไม่ต้องจิ้มก็ได้ครับลองจิ้มไม่ต้องจิ้มก็ได้ครับผม
ไม่ต้องจิ้มใช่ไหม ไม่ต้องจิ้มเลยนะฮะ
ลองลองดูดูแบบแบบไม่ต้องจิ้มก่อนครับผม
อ่าดูสดๆเลยนะครับ มันจะมีความเป็นอีสานอยู่นะครับแต่ก็รู้สึกมีความเป็นต่างประเทศหน่อยมีชีสเล็กน้อย
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับผมอ่าก็รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับผมนะ อ่ะเมนูคร่าวๆจะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ความจริงแล้วนะฮะมีมากกว่านี้แน่นอนเลยครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืมอ่าโอเคนะครับคุณฝ้ายครับแล้วในเรื่องของลูกค้าใหม่บ้างนะครับที่ว่าจะสร้างความรับรู้เนี่ยช่องทางออนไลน์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางไหมครับ
อุ้ยแน่นอนแล้วครับผมมันต้องเป็นมันมันมันต้องเป็นแบบช่องออนไลน์อยู่แล้วครับผมเพราะว่าอย่างเช่นที่เนี่ยที่มันที่มันเปลี่ยนไปจากสาขาเดิมก็คือว่าเอาเราเอาลง
ครับ
Google Map ด้วยใช่ไหม
ครับ
มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า Google Local Guide เนาะ
อ่าผม
ทีเนี้ยทีนี้มันก็จะมีคนไปรีวิวให้ในนั้นว่าห้าดาวแล้วอาหารเป็นไง
ครับ
อันนี้สำคัญมากกับชาวต่างชาติ
ครับ
เพราะเราอยู่ย่านปทุมวันย่านท่องเที่ยวเนี่ยชาวต่างชาติเขาจะดูรีวิวตรงนั้นแล้วเขาก็ตามมา
ครับ ครับ
คือตรงนี้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบลูกค้าใหม่นี้เป็นชาวต่างชาติที่มาจาก Google Local Guide เลยครับผมใช่ครับผม
ครับ ก็คือคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงครับเกี่ยวกับ Google Local Guide นะครับก็คือหมายความว่ามันจะเป็นของ Google นั่นแหละถูกไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็มันจะมีคนเนี่ยมารีวิว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ มารีวิวนะฮะแล้วก็เวลาชาวต่างชาติแล้วเขาใช้ในการที่ปักหมุดหา ร้านอาหารหรือที่เที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเจอส่วนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่เลยครับผมเพราะผมถามแต่ละคนแบบรู้ได้ไงอะไรเงี้ยถามถามถามชาวต่างชาตินะเขาบอกว่า
อืมครับ ครับ
Google
ต่อมานะครับแล้วหลังจากที่ Google Local Guide แล้วเนี่ยที่ลงในส่วนอื่นเนี่ยแพลตฟอร์มออนไลน์นี่คือลงตรงไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็มี Instagram
ครับ
กับ Facebook Page ครับผม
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 และวิธีการทำการตลาดนี่ต่างกันไหมครับ
ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น Instagram อ่ะ
ครับ
เราจะไม่มีข้อความเยอะ เน้นภาพสวยแล้วก็แฮชแท็ก
อืม ครับ
แฮชแท็กให้เขาค้นเจออะไรเงี้ยครับผม
ครับ
แล้วก็ผมไม่มีแฮชแท็กเป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
อ๋อมีด้วยเหรอครับ
อ่าใช่ภาษาญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าเพราะว่าเราแบบคล้ายๆญี่ปุ่นไงผมก็ไปแปลดูว่าเออแบบคำว่าอร่อยหรือคำว่าอาหารอีสานภาษาญี่ปุ่นเป็นไงแล้วก็ใส่แฮชแท็กไป
ครับ อ๋อครับผม
แต่ทีนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นในเพจ Facebook เนี่ยเราเราเขียนยาวได้มากขึ้น
ครับ
ตรงนั้นล่ะเราก็จะสามารถสร้าง character ทางภาษา
ครับ
ของเราได้อย่างเช่นผมจะเรียกลูกค้าผมว่าเสียบสนิกชน
เสียบสนิกชน
มาจากศาสนิกชนไง
อ๋อ
อ๋อ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เป็นศาสนาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นใช่ครับผม
<laughs> โอเคโอเคเข้าใจแล้วที่เสียบคือเสียบคือเหมือนกับลาบที่เสียบใช่ไหม
ครับผม ลาบเสียบเอ่อถ้าเกิด
อ๋อโอเค
ลาบเสียบสนิกชนจะยาวไปหน่อยผมเลยเลยเสียบสนิกชน
อ่าโอเคฮะ
เอ่อแล้วผมบอกบอกตัวเองว่าเป็นนักเสียบ
น่าสนใจมากเรื่องของแฮชแท็ก
ครับผม
แฮชแท็กสำคัญยังไงครับ
แฮชแท็กสำคัญที่ว่าเวลาเขาค้นคำสำคัญอ่ะ
ครับ
อ่าเขาจะเจอเพราะว่าถ้าเป็นใน
อืม
ไอ จี เนี่ยสมมุติว่าเราจะหา rooftop
ครับ
มันก็จะมีแบบ ขึ้นคือมันจะมีแฮชแท็กว่า rooftop เวลาเราค้นหาใน ไอ จี ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะขึ้นมาว่ายอดนิยมคืออะไรหรือว่าล่าสุดคืออะไรคือว่ายอดนิยมคือว่าอันไหนภาพไหนติดแฮชแท็กว่า
ครับ
rooftop
ครับ
แล้วมีคนไลค์เยอะสุด
ครับ
หรือภาพไหนติดแฮชแท็กว่า rooftop ล่าสุดคือภาพไหน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญครับผมตรงนี้
ช่องทางอื่นนะนอกจาก Facebook Instagram แล้วเนี่ยมีช่องทางไหนอีกไหมครับ
ก็ Google Local Guide เนาะแล้วก็
ครับ
YouTube แต่ YouTube เนี่ยผมไม่ได้ทำเองอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็คือมีลูกค้ามีพวกเพจพวกอะไรเขามาทำให้
ครับ
คืออันนี้สำคัญเพราะว่า คือคือเราต้องสร้างจุดต่าง
ครับ
คือเวลาพวกเพจเน็ตไอดอลหรือเขามามาทำเนี่ยเขาต้องคุ้มค่าที่จะมาทำเพราะว่ามันมีเรื่องแปลกใหม่มีเรื่องราวที่เขาจะไปเล่าต่อได้
ครับ
คือถ้าเกิดทำเฉยๆพื้นๆลาบพื้นๆไม่ต้องมีอะไรเรื่องราวให้เขาเล่าเนี่ยเขาก็ไม่มาทำเขาก็ไม่มาสนใจเราหรอก
ครับ
คืออันนี้คือผมอย่างเช่น YouTube เนี่ยผมแทบจะไม่ไม่มีช่องของตัวเองเลย
ครับ
แต่ค้นคำว่าลาบเสียบว่าพึ่นพรึบเลย
เพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่ามีเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับร้านลาบเสียบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
อืมครับผมเพราะฉะนั้นในในมุมมองเอาเรื่องของการตลาดแล้วกันนะครับคุณฝ้ายคิดว่าการที่ร้านของเราเนี่ยมี story ที่มากมากกว่านะครับมากกว่าแค่อาหารที่อร่อยครับมันเป็นหนึ่งในข้อดีไหมครับ
อุ้ยดีมากเลยคือถ้าถ้าเรามีเรื่องราวมี story อย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องราวที่ใช้ใช้จริงด้วยนะ
ครับครับครับ
เช่นผมบอกว่าผมจะใช้เนื้อที่เป็นของบ้านๆแล้วมาหยิบหยิบให้มันดีขึ้นเลือกส่วนที่ดีขึ้นหน่อยเนี่ยมันก็เป็น story
ครับ
ที่เป็นเรื่องจริงที่เราทำจริงเราไม่ได้เมคขึ้นมาเราทำงานจริงๆ
ครับครับครับ
และสิ่งเหล่านี้อินฟลูเอนเซอร์หรือเพจต่างๆเขาไปเล่าต่อคนที่มาดูเพจเขาเขาก็มีเล่าต่อเออคือมันต่างได้ทุกฝ่ายทั้งสามฝ่ายทั้งผมทั้งเพจอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ทั้งลูกค้า
อืม ครับ
คือเราแบบมัน win-win กันทั้งสามฝ่ายเออเพราะว่าเพจอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่าที่เขามาหาเราด้วย
อืม ครับ
ลูกค้ารู้สึกว่าก็ได้ความรู้ไปด้วยหรือได้อะไรภาพสวยๆได้เรื่องไปเล่าต่อด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ประมาณนั้นครับผม
อืมโอเคครับแล้วคุณฝ้ายครับในอีกส่วนหนึ่งนะครับคือเรื่องของอ่าการดูแลเนี่ยหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยคุณฝ้ายดูแลยังไงครับ
หลังบ้านเนี่ยเราก็ต้องซีเรียสหน่อยนึงเพราะว่ามันเป็นของกินเนาะ
ครับ
เราต้องความสดใหม่เราก็มีตู้ฟรีซแบบดีไปเลยใช่มีห้องครัว
ครับ
มีครัวกลางสะอาดสะอ้านแล้วก็ของต้องสดใหม่
ครับ
คืออันไหนที่แบบคนย่างเองคือว่าตั้งคำถามแล้วกับกลิ่นรสชาติแล้วผมจะไม่ให้ผ่านตั้งแต่ตั้งคำถามแล้วถ้าเรามีคำถามแสดงว่ามันไม่สดเราจะไม่ขาย
ครับ ครับ ทำไมครับตรงนี้
เพราะว่าอันนี้มันก็คือชื่อเสียงใช่เราแบบว่าสร้างชื่อเสียงจากเป็นหมื่นไม้จะมาพังเพราะไม้เดียวก็ไม่คุ้มนะ
ครับ ครับ
ทิ้งไปเถอะอย่าอย่าเออใช่ครับใช่ครับอย่าอย่าอย่าไปเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายอย่าอย่าทำแบบนั้น
เอ่อไม่เป็นไรนะฮะ อาโอเคนะครับแต่นี่คุณฝ้ายครับได้วางแผนในธุรกิจในอนาคตไหมครับว่าจะมีการขยายสาขาหรือยังไงบ้างไหมครับ
ครั่บผม ขยายแน่นอนครับขยายขยายก็ก็คงเป็นรูปแบบแฟรนไชส์แหละครับคือเราจะไม่ทำเหมือน
ครับ
แบรนด์ไก่ทอดหรือแบรนด์อื่นที่มันแบบเป๊ะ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 เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
local price คือสมมติว่าถ้าไปเชียงใหม่มันต้องมีเมนูอื่นที่มันต่างจากกรุงเทพ
ครับ
ถ้าไปพังงานไปทางใต้มันก็ต้องมีเมนูอื่นที่มันไม่เหมือนกับกรุงเทพ
ครับ
ไม่เหมือนเชียงใหม่อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับผมครับผม
อืมครับผมอันนี้ที่คือที่วางไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วครับผมแล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยผมอยากให้คุณฝ้ายเนี่ยลองแบ่งปันนะครับผมกับเรื่องราวดีๆแล้วก็สิ่งที่ข้อคิดให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ผมก็จะพูดว่าแบบพูดแบบเป็นปรัชญาหน่อยนะคือว่าชีวิตคนเราอ่ะเวลาเวลามันจมอ่ะ
ครับ
เวลามันลงอ่ะ มันลงแบบตกเหวดิ่งพูดเลยนะวันเดียวเลยนะแต่เวลามันจะกลับขึ้นมาเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นตอนค่อยๆตอนถึงถึงก้นเหวนั่นแหละ
ครับ
เราจะเราจะสู้ต่อไหมค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมาไหม
ครับ
ใช่อันนั้นจิตใจก็ต้องเข้มแข็งใช่ครับผม
อืมครับผม ใช่ครับเพราะว่าคนเราตอนมันลงมามันลงมาเร็วจริง
ใช่ตอนลงลงเร็วจริงๆเวลาหาฝนมันเข้ามาก็ไม่ถามเราก่อนเราก็ตกอยู่อย่างนั้นแหละหนักอย่างนั้นแหละครับแต่ที่เราต้องอดทนไว้ก่อนใช่ครับเพราะว่า
ๆครับ ครับ
ผมคิดว่าถ้าเรามีความอดทนอ่ะมีกำลังใจอะไรเงี้ยไม่ว่าจากที่บ้านหรือว่าจากเพื่อนครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
ใช่ครับผมที่ทำให้เราก่อนที่จะมาเสียบจะมาแบบอยู่กลางเมืองได้อะไรเงี้ยมันก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างเออเห็นหน้าตาอาหารแบบนี้เนี่ยมันก็ผ่านการเดินทางมาหลายครั้งว่าแต่ก่อนหน้าตาอาหารก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้ดูดีแบบนี้กระด้งไม่ได้เสิร์ฟแบบนี้อะไรอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
คือคือมันค่อยๆทำมาครับผมไอเป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นักธุรกิจมาก่อนเราไม่ใช่สายอาหารมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยแต่เราก็เห็นลู่ทางว่ามันไปได้นะในแง่การดีไซน์ว่าเออมันก็เป็นไปได้นะเนี่ยมันก็คือสิ่งใหม่แหละอะไรเงี้ยมันก็ต้องปังปุริเย่แน่นอนอะไรเงี้ย
ครับ อ่าโอเคครับ
<laughs> ตอนแรกคิดอย่างนั้น คิดว่าอย่างนั้นมันก็จะเป็นไปได้อย่างที่เราคิดแต่กำลังใจต้องสำคัญ
ครับ ครับ
เข้มแข็ง
ครับเข้มแข็งอดทน
เข้มแข็งครับเข้มแข็งครับ
โอเคฮะก่อนนะครับหลังจากนี้ได้พูดคุยกับคุณฝ้ายนะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับหนึ่งในสิ่งที่อยากจะฝากคุณผู้ชมเลยนะครับคือในเรื่องของเบื้องต้นในการทำธุรกิจนะครับผมเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะครับผมนะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือกำลังใจนะครับแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เรียกว่าผลกำไรที่ต้องการนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับทนไปก่อนครับพอเราผ่านจุดแรกไปได้เท่านั้นแหละครับหลังจากนั้นนะครับมันจะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับแล้วคุณอาจจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่คุณฝ้ายประสบความสำเร็จนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณฝ้ายมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าท่านจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับท่านสามารถรับชมเรื่องราวของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณฝ้ายและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณครับ สร้างจุดเปลี่ยนด้วยจุดต่างเพิ่มช่องทางในแพลตฟอร์มออนไลน์